สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ดูปาแมนนะคะ แดดอุ่นๆ อยู่ในช่วงเดือนมกราคมค่ะ ปาแมนออกมานอนอาบแดดนะคะ ได้ข่าวว่าที่นี่มีต้นทุเรียนที่กำลังออกดอกใช่หรือไม่ ถ้าใช่ กรุณาพาไปชมหน่อย ได้ไหมครับ ต้นทุเรียนน่ะ รู้จักต้นทุเรียนไหม รู้จักหรือเปล่า เอ สงสัยสงสัย น่ากลัวจะไม่รู้จักละมั้งเนี่ย ถ้ารู้จักก็พาไปชมหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหม ไป พาไปชมต้นทุเรียนหน่อย อยู่ตรงไหนน่ะ ดอกเยอะแค่ไหน น่าสนใจนะเนี่ย ไป ไปกันเถอะ ป้าแมน วันนี้พาทุกคนมาชมสวนใช่ไหมครับ มาชมสวนกันสิครับ ก็อย่านอนสิปะ ลุกเร็ว ไปเร็ว ไปกัน เร็ว <laughs> เออ เร็ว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  ลุกลุกลุก จะไปหรือเปล่า ไม่ไปใช่ไหม ไม่ไปไปก่อนแล้วนะ ไปแล้วนะ เอ้า เร็ว ลุกเร็ว ครับผมได้เวลาแล้วมา ใกล้จะถึงต้นทุเรียนแล้วค่ะ นี่ไงคะ อยู่ข้างหน้านี่เอง ป้าแมนจะพาไปชมครับ ดูท่าทางเขานะคะ เขาก็จะทำเหมือนเราเลยค่ะ เราส่องนะคะ เงยหน้าขึ้นไปดูด้านบน ป้าแมนก็จะทำตามค่ะ เวลามาถึงตรงนี้เขาก็จะเงยหน้าขึ้นไปดู เอ๊ะ มีอะไรคะ อากาศเย็นๆในช่วงเช้าๆ อุณหภูมิ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อยู่ในช่วงนี้นะคะ เราก็เลยได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่ายินดีค่ะ ทุเรียนหมอนทองนะคะ เขาก็เริ่มมีดอกแล้วค่ะ เป็นตีนหนูยื่นออกมาจากตาดอกแบบนี้ค่ะ พอถึงช่วงบ่ายๆ อุณหภูมิจะสูงขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเก้า องศา แบบนี้ก็กำลังสบายค่ะ เนี่ยตาดอกที่ออกมาเป็นตีนหนูแบบนี้ ปีนี้มีอยู่หลายกิ่งเลยค่ะ ปีที่แล้วทุเรียนต้นนี้อายุ สี่ ปีนะคะ ก็จะเป็นอยู่กิ่งเดียวข้างล่างเนี่ยค่ะ ล่างสุดเนี่ยนะคะ พอปีที่ห้าเนี่ยเขาก็เริ่มมาเยอะเลยค่ะ จากที่เราเห็นเป็นตีนหนูนะคะ อีกไม่นานก็จะเป็นระยะมะเขือพวง แล้วก็หัวกำไรโบราณ เป็นระยะดอกบาน ก็เป็นปิ่นหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหางแย้ค่ะ เมื่อทุเรียนออกดอกมีตีนหนูค่อยๆพัฒนาไปจนถึงเป็นมะเขือพวง ระยะนี้จะให้น้ำครั้งละประมาณ สามสิบ นาทีทุกสองวันค่ะ เมื่อดอกทุเรียนพัฒนามาจนถึงระยะหัวกำไลโบราณ ช่วงนี้จะงดน้ำ งดไปจนถึงระยะดอกบาน เกสรตัวผู้หลุด จะเห็นเป็นปิ่นหรือหางแย้ยาวๆยื่นออกมา และเมื่อหางแย้เริ่มหลุด ทุเรียนกำลังจะขึ้นลูก จะควบคุมน้ำไม่ให้แฉะเกินไป โดยการให้น้ำประมาณ สามสิบ นาทีทุกสองวัน เพราะถ้าหากน้ำแฉะทุเรียนก็จะสลัดลูกได้ เราจะไปเพิ่มน้ำให้กับต้นทุเรียนอีกครั้งหนึ่งก็เมื่อลูกทุเรียนติดแล้วมีขนาดโตประมาณกระป๋องนม อย่าให้น้ำมากเกินไป เดี๋ยวทุเรียนจะแตกใบอ่อนขึ้นมาอีก นี่คือสาระความรู้ที่เก็บมาเพื่อที่จะได้มาดูแลทุเรียนให้ติดลูกให้ได้เลยค่ะ